พี่คะ หนูขอยืมเงินสองร้อยบาทได้ไหมคะ พี่คะ หนูขอยืมเงินสองร้อยบาทได้ไหมคะ หนูสัญญาว่าก่อนเปิดเทอมเดี๋ยวหนูจะคืนเงินให้นะคะ
เด็กตัวแค่เนี้ยมาขอยืมเงินอยู่ข้างถนนเนี่ยนะ คนบ้าที่ไหนเขาจะให้ล่ะน้อง <laughs> เฮ้ย
หนูครับ ทำไมหนูต้องมานั่งขอยืมเงินสองร้อยบาทอยู่ข้างถนนแบบนี้ด้วยล่ะ
เพราะว่าหนูอยากเอาเงินไปซื้อของเล่นชิ้นหนึ่งค่ะ
อืม แล้วทำไมหนูไม่ขอกับพ่อแม่ของหนูล่ะครับ
พวกท่านไม่ยอมให้หนู พวกท่านบอกว่าคะแนนสอบเทอมนี้ของหนูไม่ดี
อืม ถ้างั้น หนูก็ต้องตั้งใจเรียนสอบครั้งต่อไป หนูก็ต้องสอบให้ได้คะแนนดีๆ แค่นี้ก็ได้แล้วนี่ครับ
ถ้าหนูจะรอสอบถึงเทอมหน้า หนูต้องรออีกตั้งครึ่งปี มันอีกตั้งนานเลยนะคะ หนูขอยืมเงินพ่อกับแม่แล้ว พวกท่านก็ไม่ยอมให้หนู
อ๋อ แบบนี้นี่เอง หนูก็เลยต้องมานั่งขอยืมเงินกับคนอื่นอยู่ข้างถนนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่จะบอกอะไรให้นะ ไม่มีใครให้หนูยืมเงินหรอก
เพราะอะไรเหรอคะ
เพราะว่าคนอื่นที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยเขาไม่ได้รู้จักหนูสักหน่อย ทำไมเขาต้องให้หนูยืมเงินด้วยล่ะ และที่สำคัญนะ เขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าหนูจะคืนเงินให้เขาหรือเปล่า
หนูคืนแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณครูสอนหนูมาว่า เราเป็นคนต้องมีความซื่อสัตย์
ถึงแม้ว่าหนูจะเป็นคนซื่อสัตย์ แต่พวกเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องให้หนูยืมเงินสักหน่อย
ถ้างั้น หนูจะต้องทำไงดีล่ะคะ
ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าหนูจะไม่สามารถยืมเงินสองร้อยบาทมาได้ เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีหาเงินสองร้อยบาทให้กับหนูเอง แต่ว่า พี่จะคิดค่าเรียนที่พี่สอนให้กับหนูนะ
ขอแค่หนูสามารถหาเงินมาได้ พี่จะคิดค่าเรียนหนูเท่าไหร่ หนูก็ยอมจ่ายค่ะ
ค่าเรียนอ่ะไม่แพงหรอกครับ พี่ขอแค่ หนึ่งบาทก็พอ แต่ว่าการหาเงินน่ะมันยากนะพี่กลัวว่าหนูจะทนความลำบากไม่ไหวนะสิ
หนูจะต้องทำอะไรบ้างคะ พี่บอกหนูมาได้เลย หนูไม่กลัวความลำบากหรอกค่ะ
งั้นก็ได้ เดี๋ยวพี่จะสอนให้หนูเอง อืม หนูลองดูนะ ตามข้างทางที่เราเดินมาก็จะมีขวดเปล่าทิ้งไว้อยู่ตามทางตั้งเยอะแยะ แล้วในถังขยะก็จะมีขวดเปล่าอีกตั้งมากมายเหมือนกัน เงินที่หนูต้องการคือสองร้อยบาทบวกกับค่าเรียนที่หนูจะต้องให้พี่อีกหนึ่งบาท เท่ากับว่าหนูจะต้องเก็บขวดเปล่าทั้งหมด ห้าร้อยสิบขวด แล้วเอาไปขายแค่นี้หนูก็ได้เงินมาแล้วนี่
โอ้โห หนูต้องเก็บขวดเปล่าเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ไม่ถือว่าเยอะนะ หนูเก็บแค่วันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขวดสามวันก็ครบแล้ว ทำไมล่ะ หนูกลัวเหนื่อยแล้วเหรอ
หนูไม่กลัวหรอกค่ะ
ถ้างั้นก็ดีครับ งั้นอีกสามวันพี่จะมาดูว่าหนูจะทำได้อย่างที่หนูพูดไหมแต่ว่าไม่ว่าหนูจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จหนูก็ต้องจ่ายค่าเรียนไหมพี่หนึ่งบาท
ได้ค่ะ
หนูจ๊ะ
พี่คะ สวัสดีค่ะ หนูมานั่งรอพี่อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว ทำไมพี่เพิ่งมาล่ะคะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ เรื่องที่พี่ให้หนูไปทำสำเร็จไหม
สำเร็จค่ะ และที่สำคัญหนูใช้เวลาแค่สองวันครึ่งเองนะคะ นี่ค่ะ ค่าเรียนของหนู
อืม ใช้ได้เลยนะเรา แล้วเป็นไงบ้างล่ะ ความรู้สึกที่ต้องหาเงินใช้เองอะ
ตอนแรกที่เพิ่งเริ่ม หนูรู้สึกว่าเหนื่อยมาก แต่พอหนูเก็บขวด ยิ่งเก็บก็ยิ่งเยอะ หนูก็เลยลืมความเหนื่อยของตัวเองไปเลยค่ะ วันแรกที่หนูเอาขวดไปขาย หนูได้เงินตั้งแปดสิบบาท หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ วันที่สองที่หนูไปเก็บขวด หนูรู้สึกมีความหวังมากขึ้น พอวันที่สามหนูใช้เวลาแค่ครึ่งวัน หนูก็สามารถเก็บขวดได้ครบแล้วค่ะ
อืม แล้วหนูรู้สึกดีใจไหมครับ
ดีใจสิคะ หนูไม่เพียงแต่จะสามารถหาเงินเองได้ หนูยังรู้ว่าการหาเงินมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เมื่อก่อนคุณพ่อชอบบอกกับหนูว่า การหาเงินมันเหนื่อยกว่าเรียนหนังสือตั้งเยอะเลย หนูก็ไม่เชื่อพ่อ แต่ตอนนี้หนูรู้แล้ว ว่าเรียนหนังสือมันไม่เหนื่อยสักนิด เพราะหนูไม่ตั้งใจเรียนเองต่างหาก ตอนนี้หนูเข้าใจแล้ว เดินทั้งวัน ก้มเก็บขวดทั้งวัน แต่เงินที่ได้มาก็แค่นิดเดียวเอง
ดีแล้วครับที่หนูรู้สึกแบบนี้ ต่อไปพี่หวังว่าหนูจะเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ขยันขันแข็งแบบนี้นะ
หนูรู้แล้วค่ะท่านอาจารย์ รอหนูเรียนจบมหาลัย หนูจะไปหาพี่ ไปเรียนรู้กับพี่อีกนะคะ
ยินดีเสมอครับ ผมคิดว่าบริษัทของเราน่าจะพยุงตัวอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ตอนนี้ก็ทำได้แค่รอคนที่จะมาซื้อบริษัทของเราต่อ เพื่อให้พนักงานของเรามีเจ้านายที่จะมาดูแลพวกเขาต่อไป
เจ้านายคะ มีคนมาขอเข้าพบเจ้านายค่ะ เห็นเขาบอกว่าจะชวนเจ้านายไปทานข้าวด้วยค่ะ
คุณไม่เห็นเหรอ ว่าตอนนี้บริษัทของเราเป็นยังไง ผมไม่มีอารมณ์ไปทานข้าวหรอกนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเจ้านายเป็นอาจารย์ของเขานะคะ เขาก็เลยอยากพบเจ้านายค่ะ
ผมเป็นอาจารย์ของเขางั้นเหรอ
ใช่แล้วค่ะ เห็นเขาบอกว่าเมื่อ สิบห้า ปีก่อน เจ้านายเป็นคนสอนให้เขาเก็บขวดขายเพื่อที่จะหาเงินค่ะ
คือเขาเหรอ
หนูรู้แล้วค่ะท่านอาจารย์ รอหนูเรียนจบมหาลัย หนูจะไปหาพี่ ไปเรียนรู้กับพี่อีกนะคะ
ยินดีเสมอครับ เชิญนั่งก่อนครับ
ค่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งสิบห้าปี นี่หนูโตขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ ผ่านไป สิบห้า ปีอาจารย์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเลยนะคะ
<laughs> ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรที่ไหนล่ะ ตอนนี้แก่ขึ้นเยอะแล้ว
อาจารย์คะ หนูอยากเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาจารย์ค่ะ
ตอนนี้บริษัทของผมใกล้จะล้มละลายแล้ว เราไม่มีนโยบายที่จะรับพนักงานเพิ่มหรอกนะ
เรื่องของบริษัทอาจารย์ เรื่องนี้หนูทราบทั้งหมดแล้วค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าบริษัทคู่แข่งเขาตั้งใจแกล้งบริษัทของอาจารย์มากกว่า มันเลยทำให้บริษัทเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมา
เราจะทำยังไงได้ล่ะ ตอนนี้ที่บริษัทของเราก็ไม่มีเงินหมุนเวียนแล้ว บริษัทของผมกำลังจะล้มละลายแล้ว
ถ้างั้น หนูขอร่วมลงทุนกับบริษัทอาจารย์นะคะ
หนูจะลงทุนงั้นเหรอ แต่ว่า ต้องใช้เงินจำนวนมากเลยนะ หนูจะมีเงินลงทุนเหรอ
ในบัตรใบนี้มีเงินอยู่ ยี่สิบ ล้านบาท พอไหมคะ
เงินมากขนาดนี้เนี่ย หนูสามารถเป็นประธานบริษัทได้เลยนะ
ไม่ค่ะ อาจารย์ก็เป็นประธานบริษัทเหมือนเดิม ส่วนหนูก็เป็นแค่คนลงทุนเท่านั้นเอง เดี๋ยวหนูจะสอนการตลาดแบบใหม่ให้กับอาจารย์เองนะคะ แต่ว่า อาจารย์ต้องจ่ายเงินค่าเรียนให้กับหนู แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
ค่าเรียน แล้วต้องจ่ายเท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งบาทค่ะ ตอนนั้นอาจารย์เป็นคนสอนให้หนูได้รู้วิธีการหาเงินมาได้ยังไง และอาจารย์ก็สอนให้หนูได้รู้อีกว่าความสำคัญของการเรียนมันสำคัญมากแค่ไหน ข้อคิดและคำสอนพวกนั้นมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับชีวิตของหนูมากเลยนะคะ
ตอนนั้นผมก็แค่ช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ผมไม่คิดเลยว่า ตอนนี้กลับเป็นเขาเองที่มาช่วยเหลือบริษัทของผม